แชร์สามวิธีการใช้ Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้ใช้อย่างไรให้ผิว bright ออร่าแบบขั้นสุด แล้วก็แชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับ หลังจากน้องโก้นะครับได้รีวิวเจ้า Pond's White Beauty Super Essence นะครับเป็น Essence หน้าใสจาก Pond's เจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับว่าเขาเด็ดเขาดีงามอย่างไร ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาแชร์ถึง สาม วิธีการใช้เจ้า Pond's White Beauty ตัวนี้ให้หน้าใสหน้า bright แล้วก็ออร่าแบบขั้นสุดนะครับในวิธีการที่น้องโก้จะมาแชร์ในวันนี้ รับรองว่าทำตามได้ง่ายๆทำตามได้ทุกคนอย่างแน่นอน แล้วก็รับรองว่าเห็นผลมากๆนะครับถ้าใครอยากทราบนะครับก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีกด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าไอเทมนี้จาก Pond's กันก่อนดีกว่านะครับเจ้าไอเทมนี้นะครับเขามีชื่อว่า Pond's White Beauty Skin Perfecting Super Essence นั่นเองนะครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้า Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้นะครับเขาก็บอกไว้เลยว่าเป็น Essence ที่ทรงประสิทธิภาพด้วย Essence นะครับที่มีความเข้มข้นถึง สาม พลังนะครับด้วยส่วนผสมต่างๆนะครับที่ทำให้ผิวนะครับมีความกระจ่างใสขึ้น ดู bright ดูออร่ามากขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวนะครับมีความชุ่มชื้นดูเรียบเนียนมากขึ้นอีกด้วยนะครับส่วนผสมหลักๆนะครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Hyaluronic Acid ที่มีความเข้มข้นมากๆนะครับด้วย โฟร์ ดี Hyaluronic Acid นะครับหรือว่าเป็น Hyaluronic Acid ที่มีความเข้มข้นถึง สี่ อนุภาคนะครับทั้งให้ความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึกนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นจากผิวชั้นนอกผิวด้านบนนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ให้ความกระจ่างใสสำหรับเจ้าตัวนี้มากๆก็คือเจ้าตัว Gluta Boost Essence นะครับแล้วก็เจ้าตัววิตามิน บี สาม หรือว่าไนอาซินามายนะครับที่ทำให้ผิวเนี่ยดู bright ดูออร่าดูกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนพวกรอยสิวจุดด่างดำได้อย่างดีมากๆครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เจ้าตัวเนื้อ essence ของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับน้องโก้เนี่ยเคย test ให้ดูแล้วนะครับว่าน้องโก้ชอบเจ้าตัวเนื้อ essence ตัวนี้มากนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อ essence น้ำใสๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเราเกลี่ยลงบนผิวนะครับมันให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับและที่สำคัญคือมันทำให้ผิวของเรานะครับดูชุ่มชื้นได้จริงๆนะครับตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเลยนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเวลาเราทาลงบนผิวแล้วก็ตบเบาๆลงบนผิวเนี่ยนะครับผิวมันจะมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นขึ้นในทันทีเลยทีเดียวครับต่อมานะครับเรามาดูถึงวิธีการใช้เจ้า Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้ใช้อย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็ใช้อย่างไรให้เห็นผลลัพธ์เห็นประสิทธิภาพของมันมากที่สุดนะครับให้ผิวเนี่ยดู bright ดูออร่ามากที่สุดนะครับสำหรับวิธีการแรกที่น้องโก้อยากจะแนะนำก็คือการใช้เป็นแบบโทนเนอร์นั่นเองนะครับสำหรับการใช้แบบโทนเนอร์นะครับน้องโก้แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับหาสำลี คู่ใจเลยนะครับ เป็นสำลีที่มีความค่อนข้างบางนิดนึง เพื่อเวลาเราใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เราจะได้ใช้ไม่ต้องเปลืองมากนะครับ แล้วก็หยดเจ้าตัวนี้นะครับลงบนสำลีที่เราใช้เลยนะครับ แล้วก็หยดลงไปเสร็จนะครับ ให้มีความชุ่มนิดนึง แล้วคุณผู้ชมนำมาเช็ดผิวนะครับ บริเวณผิวหน้าเนี่ยให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดผิวเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราเช็ดเสร็จแล้วแล้วยังมีความชุ่มชื้นอยู่บนผิวนะครับ ให้คุณผู้ชมนวดนวดแล้วก็ตบตบเบาๆลงบนผิวนะครับ ผิวก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเลยทีเดียวครับ ต่อมาสำหรับวิธีการที่สองนะครับที่น้องโก้ใช้บ่อยมากๆ ก็คือใช้ Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้เป็นแบบ Essence หรือว่าน้ำตบนั่นเองนะครับ เรียกง่ายๆ ก็คือเจ้าตัวน้ำตบนั่นแหละนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้เจ้าตัวนี้เป็นโทนเนอร์ก่อนก็ได้ แล้วสามารถใช้เจ้าตัวนี้นะครับเป็น Essence หรือว่าน้ำตบตามลงไปด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถเทของเขานะครับหยดลงบนมือได้เลยนะครับ ปริมาณประมาณเหรียญหนึ่งบาท หรือว่าเหรียญห้าบาทก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณผู้ชมนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ warm เขาสักนิดนึงนะครับให้ทั่วฝ่ามือนะครับ แล้วก็ค่อยกดลงเบาๆบนผิวนะครับ ให้มันเข้าผิวนะครับ ให้มันซึมลงไปในผิวได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ค่อยๆตบเบาๆลงบนผิวนะครับ ผิวจะรู้สึกว่าชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาสำหรับวิธีการที่สามนี้นะครับน้องโก้อยากจะบอกว่าน้องโก้ love วิธีการนี้มากครับ เพราะว่ามันใช้ครั้งแรกก็เห็นผลแล้วว่าผิวหน้ามันดู bright ดูชุ่มชื้น ดูออร่าขึ้นจริงๆนะครับ นั่นคือใช้เจ้า Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้เป็นแบบมาสก์นั่นเองนะครับ วิธีการง่ายมากๆครับ แค่เรานะครับเตรียมสำลีนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบเม็ดมาสก์ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกของคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เทเจ้าตัวนี้นะครับ ให้ชุ่มบริเวณเม็ดมาสก์เลย หรือว่าจะเทให้ชุ่มสำลีเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมกลัวเปลืองนะครับน้องโก้ก็แนะนำว่าให้ใช้กับสเปรย์น้ำแร่ก็ได้นะครับ สเปรย์น้ำแร่เนี่ยให้ทั่วสำลีก่อนนะครับ ให้มันชุ่มก่อน แล้วก็นำเจ้าตัว Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ บนเม็ดมาสก์หรือว่าบนสำลีให้ทั่วนะครับ แล้วก็นำเอาเม็ดมาสก์หรือว่าสำลีที่เราเทจนชุ่มแล้วเนี่ยนะครับ มามาร์กให้ทั่วผิวหน้านะครับ บริเวณที่น้องก็อยากจะแนะนำให้มาร์กนะครับ ก็คือบริเวณช่วงหน้าแก้มตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยโดนแดดได้บ่อย มันอาจจะมีความคล้ำของผิวได้ง่ายนะครับ แล้วก็บริเวณช่วงสันจมูกแล้วก็หน้าผากนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะมาร์กทั่วบริเวณใบหน้าเลยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับวิธีการมาร์กนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้มาร์กให้ทั่วผิวหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ค่อยลอกออกนะครับ หลังจากลอกแล้วนะครับคุณผู้ชมให้นวดนวดเบาๆบริเวณผิวแล้วก็ค่อยๆตบลงเบาๆบนผิวนะครับ แล้วจะรู้สึกว่าผิวหน้าดู bright ดูชุ่มชื้น ดูใสดูออร่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆนะครับน้องโก้แนะนำวิธีนี้มากๆ เพราะว่าน้องโก้ได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆ แนะนำมากๆครับ และนี่นะครับน้องโก้ก็มาแนะนำนะครับสามวิธีการใช้เจ้า Pond's White Beauty Super Essence ตัวนี้ใช้อย่างไร ให้เห็นผลใช้อย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเอาไปลองใช้ ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าคุณผู้ชมชอบวิธีการไหน วิธีการไหนสะดวกกับตัวเองก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ น้องโก้รับรองว่าผิวหน้าใสออร่าอย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย